สวัสดีครับ คลิปนี้ บี เค ซี ซี เราพามาชมกันที่โครงการ ไอดีโอ คิว พญาไท ห้องที่เราพามาชมจะเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร ชั้น สิบแปด โซนนี้จะเป็นในส่วนของ Living Room มีให้ครบครับ ทั้งโซฟาแล้วก็ทีวี ถัดมาเป็นในส่วนของโซนครัว เดินถัดจากโซน Living Room และโซนครัวเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน ห้องนอนนั้นก็จะมีให้ครบครับ ทั้งเตียงนอนพร้อมฟูก โต๊ะอ่านหนังสือ โครงการ ไอดีโอ คิว พญาไทนั้นจะอยู่ติด BTS พญาไท ติด Airport Link พญาไท รวมถึงติดถนนใหญ่พญาไท เดินทางสะดวกปลอดภัย เดินต่อเข้ามาครับในส่วนของห้องนอนนั้นจะเป็นในส่วนของ Walk-in Closet Walk-in Closet ถัดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำนั้นจะเป็นแบบ shower นะครับ มีประตูกั้นโซนแห้งโซนเปียก ตัวโครงการ ไอดีโอ คิว พญาไทนั้นจะใกล้แหล่งสถานศึกษาทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา รวมไปถึงโรงเรียนสาธิตปทุมวัน หากสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อทางเบอร์หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่ลงไว้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ